ดีแล้วก็ทั้งบ่าวยาวทั้งคุณเจ้าหั่นแหละเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ก็ขอโทษเพิ่นว่าเพราะว่าเฮาบ่ได้ฝากเงินหมดบ่
โดย โอ้ คือคือขอโทษนี่ผู้ใหญ่บ่ผ่านมาขอโทษฮะ
แม่น แม่นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เบิ่งในคลิปในหยังนั่นแหละ
โอ้ ที่ว่าพอสร้างอันเฮ็ดผูกแขนน้อยคืนนี้แล้วเพิ่นเฮ็ดในคลิปไอลี่
โดย แม่น
เออและไอลี่ที่ว่าพอสร้างสิมอบเงินให้ไอลี่และไอลี่บ่กล้ารับเนาะ
เดี๋ยวไปบูชาก่อน
แม่น
พุ่นไปเกลืออยู่พุ่น
ไปขอพรก่อนเดี๋ยวจะงันมาเกลือ
นี่ นี่เกลืออยู่นี่ป่า
อืม
ให้ไปนี่แหละ
โอ้งามเลยพี่น้องเนาะได้ไปก่อนมาเต้เดี๋ยว
ได้ป่า
กราบลงก่อน กราบลงสามเทื่อ
พอลุงจับมาในเด้อ
โอ้
นะ
เหมือนเจาะเลย
เออเดี๋ยวพอลุงพาไปย่างลัดไปพุ่น
ขอพรแล้วแล้วพี่น้องรวมทั้งหมด
มาเกลือ แล้วไอ้ภาษา
หกบอนก็หกองค์บอกพี่น้องเพิ่นเดินเนาะ มานี่เดี๋ยวพาสายฟ้ามาเกลือปลาก่อน อืม
จีบมาให้หน่อย
หืม
จีบได้
ใช่อีกรถ เออวานลงมานี่ ทำบุญเออค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ใช้เบิดเลยนะอ๋อปลาเบิ่งอ่า
นี่มีปลาดุกน้ำ
อืม โอ้โธ่
เอ้ยยังบ่มีคนมาดอกติเนาะเดี๋ยวอ่าสิพาน้องเพิ่นไปทำบุญก่อนเด้อ ไปวัดก่อนเด้อบ่สร้างเด้อ
โดยโดยขอบใจเด้อ
แนว่าเพิ่นมาก็อ่า
เด็ดโดย
ฝากบอกเพิ่นแน่
โดย
ไปแป๊บเดียวดอก
อ๋อโดยโดยเออ
วัดใกล้ๆนี่แหละ พาน้องสายฟ้าไปขอพรก่อน
มันฝากตอนนี้เลยก็ได้พ่อ
ฮะ
ฝากนำผู้ใหญ่ใจดีตอนนี้ก็ได้พ่อ
ฝากอะไร
ว่านี่แหละที่ว่าเมื่อคืนนี่แหละพอเฮ็ดที่ว่า อันนั้นนะเรื่องเล็กน้อยๆหั่นแหละที่ว่าดีมุกดีใจหั่นแหละแล้วก็ทางแม่เพิ่นก็บ่สบายใจ
โดย
เพราะว่าเพิ่นจะไปขอโทษเบาลีทางเบายาวแล้วก็ทีมงานทุกคนนะที่ว่าเพิ่นก็
อืม
ที่อันนั้นน่ะแบบประสานงานกันแหละได้โอนเงินโอนหยังมาให้แล้วบัดนี้แหละว่า มันเป็นคน
เพิ่นโอนไปทางไม้โอนไปทางอ่า
เออโอนทางไม้แล้วบัดนี้แหละน้อยใจเห็นในคลิปในหยังแหละ ว่ายันว่าบ่เป็นสะพานบุญให้แท้จริงเพิ่นก็เป็นสะพานบุญหั่นแหละ
เอ
ให้
อ
นั่นแหละเฮาก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกจักบ่สำบายใจหน่อยนึง
โดยโดย
แล้วก็ทางผู้อันนั้นน่ะที่ทีมงานมาส่งเงินก็เพิ่นก็ฝากบอกตืมว่าขอโทษนำเพิ่นเพราะว่าขอบคุญขอบคุณคือกันเป็นสะพานบุญแต่ว่าขอบใจที่ อยากอันนั้นน่ะ ทางเบา ดีแล้วก็ทางเบายาวทางคุณเจ้าหั่นแหละเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ก็ขอโทษเพิ่นว่าเพราะว่าเฮาบ่ได้ฝากเงินหมดบ่
โดย โอ้ผู้ คือคือขอโทษนี่ผู้ใหญ่บ่ผากมาขอโทษฮะ
แม่น แม่นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เบิ่งในคลิปในหยังนั่นแหละ
โอ้ ที่ว่าพอสร้างอันเฮ็ดผูกแขนน้อยคืนนี้แหละเพิ่นเฮ็ดในคลิปไอลี่
เด้อ แม่น
เออและไอลี่ที่ว่าพอสร้างอะสิมอบเงินให้ไอลี่และไอลี่บ่กล้ารับเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันอ่า
บ่บ่อันนั้นนะเพราะว่าถูกอยู่คือทางอ่าเบาลี่นี่ก็เราก็ยังบ่ทันฮู้จักหยังแหละมันบ่เป็นนั่นที่ว่าคือสะพานบุญเนาะคือเพิ่นเว้าว่าที่ว่าเออตัวผู้ใหญ่สร้างมาเลยเป็นสะพานบุญเด้อมานาสิสร้างอันนั้นนี่ให้พ่อช้างอันนี้ก็
โดย โดย โดย
ทางนั้นทางนี้เฮาก็ดีใจเป็นสะพานบุญเบิดแต่เพิ่นก็
โดยโดย
หน่อยนึงหั่นแหละเพราะว่าความสะดวกของเพิ่นก็คืออยากให้สร้างได้แล้วก็เลยว่าจังไดก็อย่า
อืม
ความความได้ของอันนานาเพิ่นนั่นอยากให้ฮอดมือพอสร้างแล้วก็
โดย
สิ่งที่ว่ามันค้างคาตัวใดก็เพิ่นก็เงินคำอันใดก็เพิ่นก็ยังสิตอบสนองคือเก่าเพิ่นว่าแต่
โดย
ให้ขอโทษทางบาลีบ่ยาวซื่อๆหั้นนะแล้วก็ทางทีมงานทางนี้
โอ้ โดยโดยสสรุปสั้นๆก่อนเนาะเอาสั้นๆเลยคือ
ที่ว่าญาติบ่ แม่น
ผู้ใหญ่โทรหาทางอ่าเบาที่เอามามอบเงินให้เจ้าฮะเนาะเบาหล่าบ่ชื่อเพิ่นแล
เออ เบาล่าแม่นแล้วก็
และเบาหล่าหาโทรมาหาพ่อสร้าง
แม่น
และผู้ใหญ่เพิ่นว่าอั่นอยากขอโทษนำทางทีมงานเขาไอลี่เบาเหยาว
โดย
ที่ว่าร่วมร่วมกับเขาไอลี่
โดย
อ่าเบาเหยาวหั้นนะเนาะมื้อน่ะเนาะที่ว่า
โดยโดย
สิฝากเงินมาทางไอ้อ้ายเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ไปฝากอีกทางหนึง
แม่น
เออแล้วบัดนี้จังบับ เพิ่นเห็นคลิปเมื่อคืนนี้เพิ่นเลยบ่สบายใจ
แม่น
เออแล้วเพิ่นอยากฝากขอโทษว่าซั่นซะ
แม่นแม่นเออผู้ใหญ่แล้วก็ทางทีมงานและทุกท่าน
อื ม
ไปไปกันเลย
นะเพราะว่าได้ล่วงเกินก้าวไกลหั้นแหละกันสิเว้าก็มา
โดย
หาก็อยากให้
ประเทศพ่อประเทศ
ที่ว่าเฮาก็ว่าบ่เป็นพอสร้างก็ดีเออ
เอาไปถ่าย
โดย
ให้เป็นสะพานบุญทั้งนั้นทั้งนี้แหละพอสร้างก็ดีใจนำหั้นนะโดย
เออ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 บ่เป็นหยังดอกตัวนี้เนาะเพราะว่า
โดยโดยเออเพิ่นเพิ่น คือว่าหั่นแหละก็คือสิดีใจแหละ
อ่า ทางใดก็ โดยทางใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเราก็บ่ได้ว่าดอกตัวนี้
อืม แม่นแม่นเพิ่น โดยเพิ่นเพิ่นผากขอโทษแล้วทางผู้ใหญ่ก็
เออโดยโดยผู้ผู้ใหญ่เพิ่นบ่สบายใจ
แม่น
เออเออเออ
เพิ่นฝากคำมาก็บ่ได้หลายดอกฝากคำขอโทษในการที่ล่วงเกินซื่อๆ
อืม อืมเอาง่ายๆก็เพิ่นล้มกับทางหนึ่งแหละเพิ่นไปผากเงินอีกทางหนึ่งหั้นนะพี่น้อง
แม่นเจ้าเพราะว่าติดต่อโทรหาทางเบาลีเบายาวคือข่อยเว้าหั่นแหละ
แล้วบัดนี้ โดย
มันมันเพิ่นก็เวียกเพิ่นเพิ่นก็บ่มีโอกาสรับเพราะว่าเวียกเพิ่นก็หลาย
อ่า โดย
แล้วก็ก็บ่เป็นหยังดอกสะพานบุญคือกันเฮาก็
โดยแม่นเฮาก็บ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ย
สาธุอนุโมทนานำคือกันทางผู้ผู้ช่วยเนาะคืออันนั้นน่ะพ่อตู้แล้วก็แม่ตู้
โดย แม่น โดยโดย
ที่ว่า ชื่อเพิ่นก็สร้างกระจดอยู่หากบ่ได้อ่านแต่ว่า มันมันนานเนาะเป็นสะพานบุญให้เฮาสร้างหันสร้างนี่สิเจาะน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เป็นสะพานบุญให้ให้สร้างผู้ทุกข์ยากคือเก่าขอให้เจ้าหั่งเจ้ามีร้อยเท่าพันเท่าคือกัน
โดยโดย เฮาก็จัง โดย โดยโดย
สาธุเด้อเอออันนี้ก็ฝากคำขอโทษแล้วพอสร้าง
โดย
แม่นเจ้า
คำขอโทษแทนนั้น
โดย
แม่ใหญ่ใจดีเพิ่นผู้ฝากเงินมาให้เนาะ
โดย โดย
เออบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าทางใดก็ฝากมาทางใดก็เพิ่นน่ะ
โดย
อ่าฝากมาซอยคือเก่าพี่น้องเนาะสิฝากมาทางทีมงานได้ก็แล้วแต่พี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าหยังตัวนี้เข้าง่ายเพิ่นก็คือสิว่าคือกันนั่นแหละเพิ่นก็บ่ได้โกรธบ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าเฮาก็แค่แบบอ่านจักว่าแนวใดพี่น้องเนาะ
เนี่ยก็ดีใจให้แหละกันเว้าก็จักเช่นใด
คือง่ายเพิ่นนั่นแหละ อืม
คือว่าสร้างนี่ก็บ่เป็นเว้านะ
โอเค โดย
เด้
และมีแต่บ่เป็นหยังมีแต่บอกทางอ้ายเพิ่นอีกเทื่อนึงบัดเพิ่นมาพุ่นแหละเขาให้ยาวกว่าสิขึ้นมาอยู่มื้อนี้ก็ได้จักหน่อย
โดย โดยโดย โดย
เพิ่นก็ได้สิขึ้นมาว่าเด้อ เออบ่เป็นหยังดอกเฮามีแต่ว่า
เอาสำหรับน้องประธานเนาะขอบใจนะสร้างก็สิเฮ็ดเพียงต่อเลย
โอเคโอเค
โดยเอานั่ง
เดี๋ยวก็สิพาน้องสายฟ้าไปไปวัดก่อน เออไปพี่น้องเนาะ อืม ไปอยู่บ่เอาไปไว้โทรศัพท์บ่ไปก็อย่า
เอามาเสร็จไว้
เอาเข้าโทรศัพท์เข้าไปไว้ไป
เอาไว้ใช่
ใส่เกิบดีๆเลย
เอ้าก็เราเห็นเลย
โอ้ปาปาตีนไปเลยบริกล้าไปให้ไปน้ำได้ แต่เขาจะถามหมดอยู่เกิบบ่มีใส่บ่พอแห้งข่อย อืม
ตักเขาเอ็ม
ว่าเป็นเกาะสองอันเนี่ยเป็นเกาะของเขาไม่มี
อืม
มาไปกลับไป
สบายดีปะลุงก่อน
สวัสดีปะลุง
เลยอ่ะคนแรกพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะพาน้องสายฟ้าเพิ่นไปขอพรก่อน อยู่วัดมหาโชควัดใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไกล
เออก็บ่ได้ไกลจากเฮือนน้องเพิ่นปานใดลักหนึ่งสองลักนี่แหละพี่น้องเนาะ เออดีว่าทางบ่ใช่ก็จะไปขอพรลายมือนี่แหละพี่น้องเนาะเจ้าอยากไปบ่ เคยเข้าวัดอยู่บ่ บ่เคย ว้าวไป ไปจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย เหนื่อยได้
อ้าวพี่น้องเนาะตัดภาพมาบัดนี้ มาฮอดวัดแล้วเนาะยังอยู่ว่ายุ่มยุ่มยุ่มเดี๋ยวนี้ฮะ
หัว
เป็นอะไร
หัวยาว
ครั้งแรกบ่นี่มานี่
ลายเสือแล้ว
เออเคยเข้ามาอยู่บ่
ตอน เคยมาแต่บุญทวีตะกี้ มาเล็ด
แต่โดนแล้ว
นี่
อืม
เมื่อกี้เขาเห็นพอเขาอยู่เมื่อกี้นี่
พอเจ้า
โดยพอเก่า
พอมือนะฮะนี่ใช่เรา
เลย ตัวเราแบกเขาในในวงซีอันนี้
นี่ใช่ ใช่เรา
<laughs> ตัวเขากายเลย
เออทางเขาพวก
เลยทั้งแวนอะไรอันนี้
นะฮะ โอ
เลย้
ไปปะเดี๋ยวไป ขอพรพี่น้องเดี๋ยวพาน้องเพิ่น ไปขอพรก่อน
ไปห้องในห้อง
พี่พี่ไปซื้อทูบซื้อหยังก่อน
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน บ่มีเงินก็แล้วเด้
แต่เจ้าได้มีเงิน
นะ
เจ้ามีเงินไทยอยู่
<coughs> อืมจังซี่
ไป
พอทางผ่านนะพี่น้องเนาะเอิ้นน้องเพิ่นก็ได้
มา
อึ๊บ
จิไปทางไหนพี่
พี่มาพี่ตามมา
โอ้ย
อืม ไปหาซื้ออ่าธูปบ่ผมเนี่ยซื้อธูปซื้อ
มันคือ
หยังก่อน
ป้าป้า
อืม
เร็ว
ฮะ
เสียงมากเลย
เป็นยัง เสียงยังเลย เป็นอ่า วัดเพียงเนาะอ่าศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง
หน่อยค่ะแหละ ยัง
อืม
ตาเจ้า
ใช้ทูบไม่ได้เฮา ไปบูชาทูบก่อน
ถามได้เด้อ
โดย บูชาทูบ
เออ
เดี๋ยว
อันนี้บ่พี่พี่ฟ้า
โดย สิบสามสิบ มีหกบนไหว
สุดสามสิบบ่
โดย
อืม อันนี้เด้ แต่ว่าถือเอาครับ เอาซอง
เดี๋ยวสองตอน
โดยอ้าวของเจ้าตัวนี้
มา จับใส่เนี่ย
อืม
ปะจับไปบัดเจ้าเลย
แม่ใส่ปลาเท่าไหร่ ทุ่งละสิบลูก
อืม
ลูกคือพอตัวเด้อ
เอาบ่ไปไปเกลือปลาเอาบ่อ่ะเพื่อไปเกลือปลาเด้อ
ปะ
เอาจะถุง
นี่
เอาท้องหนึ่งตัวนี้
ตอนสามสิบเนาะ
โดย
เอาเท่าไหร่ลูก เอาถุงเดียว ถุงเดียว เออ ไม่เห็นงง เจ้าเงินหลายงง
เจ้าตัวใดอีกของเรา
เอารถลูกนี่
เออสิ แม่แนะนำได้บ่ตัวนี้สิอ่า จุดอะไร
พญานาค
พญานาค
พระใหญ่
พญา
ภูเวศ
โดย
สังกระจาย ซิมาลี
โดย
สุดท้ายหาดอกเด้อ
โดยโดย
เดี๋ยวไปจุดโลเลให้เจ้าจุดลงเมฆขึ้นไปทีนี้มีแต่สีเหลืองไปทั่ว
เอ่อโดยโดย
ตาม แม่บอก
ไปไปไป
ป้าป้าเอาไปเนี่ย
อะไรลูก
ไปย่างไปพุ่นย่างไป ย่างไปรถเออ พี่พี่พี่ ย่างไปพี่เออ
ไปกับปลาก่อนนะ
ฮะ
ไปกับปลาปะ
แล้วก่อน
จะไปเชื่อเลยนะ
จุดธูปก่อน ใช่ว่าเคยมาขึ้น อันนั้น
บังหัว
คือบ่ฮู้เขาว่าเคยมากับบุญทวีอยู่ปะ
เคยแตะกี้บ่
ตะกี้พู
แต่
เออ
แต่หมูมัน ตอนนั้นก็หมูที่มีมาจากหมูเพิ่น มอต่อแล้วก็
บุญทวีมากับมอตอ
โดยแล้วก็ มอกะล่อนมอกะล่อน
เอ อ
นั่นก็มา
อืม เบิ่งสิถ่ายรูปให้นี่มาถ่ายบ่ นี่นี่ กินมาสิถ่ายรูปให้เอาหล่อๆเด้อ ไปเบิ่งบัตรใหญ่เนี่ยมา โอเคไปมาแล้วสิส่งให้เด้อ
มา
พาน้องสายผ้ามาทำบุญ วัดยังนี่ฮู้บ่เจ้า
วัดมหาโชค
วัดมหาโชค
เลย
โอ้โหแล้วสิเนาะ
เฮาพอ ตะกี้เฮายังเคยลงมาลินพู
อืม
ตะกี้เฮาอยู่น้ำพอเฮาน่ะ
อ่า
ลงมาลินตลอด
วัด ป่ามหาโชคเนี่ยพี่น้องเนาะ
ตะกี้มีแต่พญานาคจะผ่า
อืมตะกี้น้องบัดไซมาหา แต่หลายปีแหละพี่น้องเนาะตั้งแต่สอง สามปีเนาะพี่น้องเนาะ
เฮามาแต่เฮา เฮามาแต่ปีหนึ่งเขา
อืม
ให้เขาเป็นสองปีสามปีเรามาเลย
ใช่ อ่าโทษพญานาค
ครั้งแรกได้มาจับเจ้านี่
ครั้งแรกบ่
เลย
ไปไป
ไป
ใช่เจ้าคือบนุ่งชิ้นอ่ะนะ
ฮะ
เจ้าคือบนุ่งชิ้น
โอ้
<laughs> นุ่งชิ้นแล้วผู้หญิงบ่
เลย
เออเจ้าเป็นผู้หญิงบ่
ว้าว
เออ
มาแล้วจ้ะ
เออ
จะเจ็บป่ะ
อืมอ่ะพี่พี่ป้า อืม
โอเค อันรบกวนไหมนึงถ่ายรูปเขาก็ให้เนี่ย
โดย เออแป๊บนึงป้าพี่ฮัม มาจับกล้องให้อ่านนี่ จะถ่ายหัวเป็น
นะ
ขอรบกวน
เออ โดยโดย
มาอยู่กลาง
อยู่กลางเหรออยู่กลางนะ
เออ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
ขอบใจหลายๆ
โดยโดย
อืม
ไปไปต่อ หาสายผ้าถ่ายบ่
ว้าว
อ๋อโทษพญานาคใหญ่ดี
เดี๋ยวป้าป้า ป้ายัง
เพิ่นเกลืออยู่นี่บ่เดี๋ยวไปไปบูชาก่อน
พ่นไปเกลืออยู่พ่น
ไปขอพรก่อนเดี๋ยวจะงันมาเกลือ
นี่ นี่เกลืออยู่นี่ป่า
อืม
ให้ไปนี่แหละ
โอ้งามมาเลยพี่น้องเนาะ
นี่ป่า
มาแต่โดนๆเป็นปีเลย เป็นปีแต่ได้ปริมาณนี้เนาะ
ป่า
ปีสองปีเลยนี่
โอ้ย
อ่ะพี่ครับ ปลดเกิบเด้อปลดเกิบก่อน
นะ
โอเค ปลดเกิบอึ๊บไปขึ้นไปขึ้นไปใต้พื้น
เห็นหน้าเจ้า
นี่นี่สีนี่
เสียง
เป็นบอกคือเพิ่นใต้สีคือสุเพิ่นอันนี้
นี่
เออโอเคสีนั่นแหละ มันใต้
จุดให้เฮาเนี่ย
มาจุดเลยมามาพี่มาพี่
เอาปูซ่าไล่เจ้านะเขาจะเอาให้หรอก
อึ๊บใส่บนนี่นี่นี่มันจุดนี่
อุ้ยมันจูน
เฮ้ย นี่
นี่เดโน
เออ
นี่จืดแบ่งกันแบ่งกัน
เห็นบ่ สีนี่แล้ววะพญานาคเนาะแม่นบ่แม่
หืม
สีนี่แล้ววะ
ปี
พญานาคนี่สีนี่แล้วถูกเนาะ
จักว่าเออ พญานาคกับตัวนี้นะ
อืม พญานาคเจ็ดสีบ่
แต่แล้วของเฮา ยังยัง
เออมันใหม่เลยครับนั่น
ผ้าคงจะใหม่ยังไปพร้อมกัน
อืม
นั่งเลยพัดลุกยากไม่เท่า
ไป
ไป
ไปนี่นั่งขอพรอยู่นะ
มันอยู่นี่นะ
เออ
เย็นเย็น เย็นกะตี
เอ๊บ
เห็นยัง
ตั้งกล้อง มาลงนี่เช็ดขึ้นไม่เท่าฮะ อึ๊บ อืมมาไปก่อน กราบลงก่อน กราบลงสามเทื่อ
พอลุงจับมาเลยเด้อ
เหมือนจะเลย
เออเดี๋ยวพอลุงพาไปย่างลัดไปพุ่นรถจะได้คมค่ะ เออไปไปนั่นเลยลูก
ไปไป ข้าวมัน
ไปโฮมรถก็ได้ไอ้ไปบนทางก็ได้
อืม
ไปไปปักไป
ไปไปพาไปแล้ว จะไม่ลืมได้อาหารนั่น ปลา
ปักไว้เออเอ้า
ยัง เจ็บหน่อยหนึ่ง
เสียขาเออ
ไปเลย
ถูกดาดมือเพื่อน
เจ็บหน่อยหนึ่ง
ไปไปกันต่อ อันนี้ ครับ พญานาคไงพี่น้องเนาะ ใช่ใช่มาจืนไปนึงสิถ่ายรูปไหมนี่ เออถ่ายรูปไปแล้วให้พ่อแม่ เอฟ ซี เบิ่งนี่ ปึ๊บ โอเคไป ไปไป ใส่เป็นเกลือใส่ปลา
นี่นี่
แล้วจะเกลือก็ได้บ่พัด
เลยจะมาก็จะเกลือมัน หาก็จะเกลือปลามา
หากะอาขอพรนำ
แล้วเบิดก่อนจะมา
พอมีพญานาคแล้วเจะคอเนี่ยได้กินนี่
ลืม
ลืมเลย ขอเด้อสอนในว่าวเด้อ ขอให้ลูกอยู่ดีมีแห้งว่าสิความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ปลา
ให้มีแต่คนหักคนเพลงว่าสิเด้อ
อืม
ให้เพื่อนซ่านลูกให้แกให้พุนซอยให้จนแล้วว่าสิ
ไปจะได้แบบนี้ เป็นเครื่อง
ให้แล้วสำเร็จเสร็จสิ้น
ตัวสีขาว
ให้มีเพื่อนงามๆอยู่คือหมู่สิ
ตัวนี้สีขาวเนาะ
เออไป
นี่เด้อ ให้จือไว้
อันนี้เป็นพระใหญ่พี่น้องเนาะ
พระเห็ดจะพญานาคเลยตัวนี้
ตัวนี้นี่พญานาค โมเม
เห็ดพร้อมกันเลยตัวนี้จะตัวพระใหญ่
อืม
แล้วก็ตัวพุทธ ตัวบนสีเหลืองตัวบน
หืม
ตัวบนสีเหลือง
อืม อ่าหลายองค์เติบเลยเนาะ
เจ็บมือเนี่ย
อืม
ของเรายังได้จากอันเลย ยังได้สาม
อืมพี่น้องเนาะ
คือสี่ของเรา ใครไหนยังเจ็บมือ
นี่เฮ็ดแบบเก่านี่จูดแบบเพิ่น
เจ็บมืออยู่เนี่ย
จูดแบบเก่า เปิดเกิดเด้อ อืมสิค่ะ
อ้าวไม่เห็นถูก ไม่ดู
เห็นบ่
มันได้
เทียนบ่เห็นบ่
ไหน
เด้นี่เทียนนี่
อ้าว
มึงอาจุดก่อน
ไม่เหมาะอันนี้วะ
อืม ใช้หัวบังเลย
เจ็บดิเมื่อกี้นี่
<laughs>
เจ็บลายเติบเมื่อกี้นี่
เจ็บไรเติม บังแล้วมันดาดมือเพิ่น
ไพ่ เออใครเนี่ยมันมีวันว่างอยู่นี่ ตัวนี้
เอาไอ้จุดไหนก็ได้เอา
เนี่ย
เอาก่อนมาตัวนี้
จะได้
ไป
ถ่ากัน
ไปนั่งขอพร
ถ่าเจ้าก่อนถ่าไปพร้อมกัน
อ่าบ่
จิบมือเตยเตยมา
อืม ไป มานั่งมานั่ง อืม
หอดลายเตย
กราบสามบาทเด้อ
ไม่
นั่งลงแล้วกราบสามบาทคือไอ้พาเห็ดกิน อืม อืมไป
จิบมือลายเตย
ไป
ใช่ อย่าลืมอาหารแมว
ปัก
เอาปลาก่อนเด้อ
โอเค โอเคปักไว้อยู่บ่
บ่ได้หาของเอาปลาบ่ได้
โอเคไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปต่อ
เจ็บมือเด้ เมื่อกี้นี่ดาบ
อืม
นอนดิไปเลย
ไปไป ไปกันต่อถึงเนาะเอามา เป็นอะไร ฮ้อนบ่
บ่ฮ้อน
ฮะ
ฮ้อนเลย
ย่านว่าฮ้อนเข้าวัด
ฮ้อนอยู่
<laughs> ย่านว่าเข้าวัดแต่ฮ้อน <coughs> อันนี้ก็เป็นอ่าอหย่างเพิ่นเอิ้นพี่น้องลืมเลย หยังน้อ โทษขออภัยนำพี่น้องเลย
ปลาหามไปจุด สี
จุดคือเก่าจุดเก่าเออ นี่จะเพิ่นเอิ้นใดพี่น้องลืมชื่อเพิ่นแหละน้องบัดไซก็ได้ ใช้สีคือกันบ่สีสีหยังสีแดงสีแดง
อ้าวสีแดงบ่
เออสีแดง
เขาว่าสีเหลืองเขาก็บอก สีเหลืองมันตรงตัวนั้น
เอา ไป
ของเจ้ายังได้จักอัน
อืม เออ โอเค อันนี้เป็นปูปูเวสสุวรรณพี่น้องเนาะ
มังกรเจ้าพาของฟอง
เด้อลูกหลานอยู่ดีมีความเจ็บอะไรให้มีมีคนหักคนแพง ขึ้นเหนือลงใต้ เอฟ ซี ของน้องปัจจัยทุกคนก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อที่เข้ามาเบิ่งในตอนนี้ เงินในนองทองได้มาเงินลาไหลเข้า เมื่อที่ธุรกิจการงานยังขอให้เจริญ ไป ไปพักก่อน ขึ้นไป
สัก
ไปบัดนี้ไป
ต่อไปตัวนะ
แล้วแล้วเท่าไรเลยลงที่เท่าไรเลย ลงที่สามแล้วเนาะ
เลย
อันนี้ปู่เวสสุวรรณพี่น้องเอ้ย
ของเขายังเหลือสามของเจ้าได้
ขณะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะ
เออนี่พอดีเลย
ไป นี่ไง สามด้วยกันนะเด้
มา
ที่ฟ้า
ฮะ
มาพี่
จ้ะ
พี่พี่จุดอยู่
ไปจุดมันเลย
คนก็มาลายอยู่พี่น้องมือนี้เนาะ เต็มเลย จุดจุดฟ้า
มันจะยืด
ไปนั่งลงนั้น
นะ
ไปนั่งครับผมก็ได้
มัน เจ้าให้หัก ลุงค่อยๆอันสิมาเขาว่า
ไป
ไป กัน
เบิ่ง
ดาดมือเขาอีกได้
อืม อ่ะเนาะ ต่อคือโทรศัพท์มันฮ้อนแห้งไปหน่อยมันแดด
คือป้าอยู่นี่เลยบ่
เออไปจุดธูปให้เบิดก่อนเดี๋ยวจังมา
เด็
อ่าเกลือปลา
เด็ป้า
นี่แหละพี่น้องเนาะวัดมหาโศก อ่าอยู่ดงเฮนเด้อพี่น้องเด้อเมืองอาจจะฟังทองผู้ใดอยากมา อ่า ขอพรมาบะบูชา ก็มาได้พี่น้องเนาะบรรยากาศน้องอ้อมก็ถือว่า โอเคเนาะงาม
มาเร็ว
พากันมาขอพรมาอย่างได้
มันถามไว้เลย
เนาะ ผู้ฟังลาวฟังไทย
มันแดดแห้งเลย
ต่างแขงพี่น้องมาได้เนาะ อืม อ่ะพี่น้องเนาะถือว่า ขอพรแล้วแล้ว
มาเกือ
รวมทั้งหมด
แล้วไอ้ภาษา
บอนก็หกองค์บอกพี่น้องเดินเนาะ มานี่เดี๋ยวพาสายฟ้ามาเกือบปลาก่อน อืม
จีบมาให้หน่อย จีบได้
ใช้จุดรถ เออวานลงมัน ทำบุญเออค่อยๆค่อยๆค่อยๆใช้เบิดเลยนะอ๋อปลาเบิ่ง
นี่มีปลาดุกน้
อืม โอ้โธ่หลายดิ อ่ะคือว่า
ำไป
ไปแบบนี้เนาะถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นในการทำบุญ มื้อนี้เป็นอะไรความรู้สึก ฮะออกฮ้อนบ่
ฮอน
ฮ้อน
แดด
อืม มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อบัดนี้เด้อสิเนาะ ผมเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือกันเบิ่งสายฟ้าอยู่ตอนนี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ โปรโมทได้ไหมนี่ ผู้ใดอยากมาเที่ยวเลยมาขอพรกันมาได้เด้อว่าสิว่าดู อ่านไหม เอานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะกับพาสายผ้ามา
ไปทิมอันนี้ก่อน ทิม
ขอพรถือว่า
นี่อันนี้คือบนเกือบป่านี่ก็ได้ป่า
เออ และมีแต่ว่าวันนี้ไปเบิ่งทางเฮือนทางซานครับต่อเนาะเนาะ เอามีแต่ว่าอยู่ดีมีแฮงบ่สู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ มาบุญนำกันพี่น้องเอ้ยพาสายผ้ามาบุญนำเนาะ อ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายขอบคุญขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมพี่น้องใจจนจนจบเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอลำลาไปก่อนแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีใช่ปะ
เอาก็เจ๊ว่าไปใช่ สวัสดี